ถาว่าลูกสาวผู้ใดว่าโอ้ยโอ้ย,อยขันง่ามปะเนียนนั่นนั้นโยขีตะแลกออกมานั่นนันดำอืดปืดอาดปาดก็บเปไว้แล้วค่ะพี่น้องโอ้ยกับตองมีตัวนี้แล้วเนาะโอ้ยก่อนจะออกไปข้างนอกเสริมความมั่นใจหกับเจ้าของตัวนี่เด้อจ่าปัวเด้ออิลีอันเห็นคุณจ่าเขาโขาคตรชนะเขาเลยสั่งมาใส่โอ้ยดีอิลีคุณน่ะแขนขาวขนาดอดีตว่าท่านไหนท่าได้นี่อันนี้ใส่แท่นโลอ่อนใดเลย โอ้ยหน้าตาดีผู้งามผู้ดีปานีขนนั้นเปิดแค้นึ้นมากไงเงือบกับเป๋าไว้คือกันเดอจากนั่งฝากก็สิเป็นอีเตาเด้อบานนี่เออท้าไปโลดใส่เนื้อเหมืเอเสา P, นี่ค้ตะแลบเปียกนี่บบมีเลยเระงับกินกินไรเบิดมือท้าไปผู้ใดขอซอกดำขาหนีบดำีดต้ P, ตะแลบเปียค้ตะแลบหนังไก่ซื้อมาใส่โหลดพี่น้องเอ้ยบีออีลีคุณน่ะหอมหอม ใส่ดีอีีวะขอบคุณคุณกาได้หลายเดอ้ออันตอนนี้นันน่นนั่นนั่นผู้ใดยอยู่ญี่ปุ่นอยู่ออสเตรเลียอยากได้กับเฝ้าออสั่งรถดเด้อจา้าเห็นเขาบอกว่ามีข้างสินค้าพร้อมพร้อมทรงเลยล็อตหนึ่งใส่ได้แต่ว่าสองเดือนมือเด้อพี่น้องคุณนารอนแบบไงหนึ่งใส่ดีลีมันกินหอมเคลื่อนนั่นผิวเด็กน้อยนี่เด่นคอสอกคุณนัตกีเป็นคอสอกดำมังสีท่าเนี่ยโอ้ยเนียนเลยใส่ดีดีพ่นดี นี่จานี่โอ้ยหลอดหนึ่งกรใส่ได้ตั้งว่าโดนคุ้มค่าคุ้มเงื่อนีอลีใส่รลดค้าหนีบดำคอสอกดำดากดำท่าทุกมองที่ดำท่าไปพี่นอ้องดีอีหลีจ้าปั้วมากไกล